สนามกีฬาสุดแปลกจากทั่วโลก ถ้าคุณคิดว่าสนามกีฬามีแค่แบบมาตรฐานทั่วไป ลองมาดูสนามกีฬาสุดแปลกและสร้างความตื่นตาตื่นใจไปทั่วโลก ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปดูสนามกีฬาที่ไม่เหมือนใครทั้งดีไซน์ สถานที่และบรรยากาศ ที่ทำให้เป็นสนามกีฬาแปลกและพิเศษสุดๆ สนามแรก Pigalle ประเทศฝรั่งเศส อยู่ในกรุงปารีส เป็นสนามบาสที่มีสีสันสดใส สไตล์นีออนเฉดสีเหมือนงานศิลปะ ถูกออกแบบโดย Ill-Studio ร่วมกับ Nike ตั้งอยู่ระหว่างอาคารเก่าในเมืองปารีสทำให้ดูเหมือนสนามบาสที่หลุดออกมาจากโลกแฟชั่น หากเพื่อนๆชอบการถ่ายรูปแล้วแล้วก็ สถานที่นี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลย ในการหามุมเก๋ๆถ่ายรูปคู่กับสนามบาสสีสวยๆ สนามบาสเกตบอลในถ้ำคา กุยโจว ประเทศจีน สนามบาสเกตบอลแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นภายในถ้ำในเมืองกุยโจว เนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและพื้นที่ราบที่จำกัด ชาวบ้านจึงตัดสินใจสร้างสนามบาสเกตบอลภายในถ้ำเพื่อให้สามารถเล่นกีฬาได้โดยไม่กระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรม สนามนี้มีความยาว ยี่สิบแปด เมตร และสามารถรับรองผู้ชมได้ถึง หนึ่งพัน คนครับ House of Mamba อี แอล ดี Basketball Court ตั้งอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ความแปลกของสนามนี้ สนามบาสเกตบอลที่สร้างขึ้นโดย Nike เพื่อเป็นเกียรติแก่ kobe ไบรอัน สนามนี้ใช้ แอล อี ดี Interactive Floor พื้นของสนามบาสสามารถเปลี่ยนกราฟิกได้แบบเรียลไทม์ พร้อมยังมีการใช้ฝึกสอนทักษะบาสเกตบอลแบบดิจิตอลไฮเทคสุดๆไปเลย สนามกีฬาลอยน้ำ The Float at Marina Bay Singapore สนามกีฬาลอยน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อ่าวมารีนา ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถรับรองผู้ชมได้ถึง สามหมื่น คน นอกจากจะใช้สำหรับการจัดแข่งขันกีฬาต่างๆได้แล้ว ยังเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตและงานเทศกาลต่างๆ โดยผู้ชมสามารถเพลิดเพลิน และชมวิวทิวทัศน์ของเมืองสิงคโปร์ในขณะรับชมการแข่งขันได้อีกด้วย ชีวิตติดแกรมสุดๆเลย สนามบาสเกตบอลบนดาดฟ้าที่ฮ่องกง สนามบาสเกตบอลแห่งนี้ตั้งอยู่บนดาดฟ้าของอาคารในฮ่องกง ที่มีการออกแบบหลากสีสันและสดใส สร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้การตั้งอยู่บนดาดฟ้า ยังทำให้ผู้เล่นสามารถเพลิดเพลินกับวิวเมืองฮ่องกงในขณะเล่นบาสเกตบอลได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้าง กับสนามบาสสุดแปลกจากทั่วโลก แต่ละที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ทั้งอยู่ในถ้ำลอยน้ำ หรือแม้แต่บนดาดฟ้า บอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของคนรักบาสจริงๆ